สั่งอะไรมามาแกะด้วยกันค่ะทุกคน ส่งมาบอกเมื่อเช้านะคะว่าของจะมา ถึงวันนี้นะคะ สั่งผ้าเช็ดตัวมาค่ะทุกคน ผ้าเช็ดตัวที่อยู่ใน ติ๊กต็อก ค่ะ แพ็คมาเลย สั่งมาสองสีนะ สีนี้นะคะแล้วก็สีนี้ ห้าผืนนะสั่งมา มาแกะกันค่ะ แพ็คมาดีเลยนะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน ผ้านุ่มๆค่ะ หนึ่งผืน สองผืน สี่ ห้านะคะ อย่างละห้าผืนค่ะทุกคน นุ่มมากๆเลยค่ะ ผิวนุ่มมากเลย ไปเก็บถุงนี้ด้วย นุ่มน่าใช้มากค่ะทุกคน ผ้านุ่มมากเลยนะคะทุกคน ผืนใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ผืนประมาณนี้ ใหญ่ ผ้านุ่มๆ สีแดง สีแดงขาว นุ่มค่ะ แพ็คละห้าผืนนะคะทุกคน แพ็คละห้าผืน เดี๋ยวจะได้เก็บไปซัก สั่งได้นะคะทุกคน นุ่มมากค่ะทุกคน มีที่ห้อยอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่ห้อยอยู่ด้านข้างของผืน นุ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปซัก นะ มีที่ห้อยอยู่ด้านข้างของผืน นุ่มค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะ มีสามสีนะคะ สีนี้แล้วก็สีแดงแล้วก็สี ฟ้าขาวนะคะ รัดสั่งมาสองสี เขาบอกซับน้ำได้ดีมาก เดี๋ยวต้องซักก่อนค่ะ มาค่ะทุกคน แกะกล่องอีกแล้วค่ะ Amazon นะคะ สั่งอะไรมาเพิ่มอีก Amazon สองรอบแล้วนะคะวันนี้ จากผ้าเช็ดตัวหนึ่งรอบ สั่ง มาม่า มาม่าก๋วยเตี๋ยว มาม่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาอีกเพิ่มอีกแล้วค่ะ แบบนี้เขาให้สั่งเป็นห่อนะคะทุกคน นี่มีเป็นกล่องนะ มาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ สั่งมาทั้งหมดยี่สิบห่อ เที่ยวก่อนสั่งมา ห้าห่อค่ะอร่อย เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เที่ยวนี้สั่งยี่สิบห่อเขาให้เต็มที่ยี่สิบห่อนะ อย่างอื่นจะมีเป็นลังนะคะลังหนึ่งสามสิบซองนะ แต่มาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่จะให้สั่งเป็นห่อ มากสุดไม่เกินยี่สิบนะ นี่ลังแรกนะคะทุกคน นี่ลังที่สองค่ะ นี่ลังที่สองนะทุกคน มาดูลังที่สองกัน เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะอยู่เมืองไทยไม่เคย ไม่เคยเอาเข้าปากเลยนะคะพวกมาม่า มาอยู่ที่นี่เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวของเราเลยนะคะมาอยู่ที่นี่ แพ็คมาดีนะคะ แพ็คมาดีเลยนะ สองกล่องรวมกันนะแพ็คมานะคะใส่สอง เป็นสองกล่อง อยู่ในนี้มีสองกล่องนะ แตนแตนแตนค่ะทุกคน เป็นมาม่า มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทุกคน นะคะ นี้ก็ให้สั่งเป็น กล่องเหมือนกันนะคะแต่กล่องนึงไม่แค่ยี่สิบห่อนะคะทุกคน นะคะ นำเสนอเลยนะคะมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือ นะคะมีรูปเรือด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่สั่งมา สองลังนะคะตัวนี้ น่าเห็นเลย ลังละ ยี่สิบห่อนะทุกคน ลังละยี่สิบห่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ มีรูปเรือผู้หญิงด้วยนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าหนาวแล้วนะคะสั่งมาไว้ทานนะ เข้ากับอากาศหน้าหนาวเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ได้มาทั้งหมดสี่สิบห่อนะคะมาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็สั่งตัวนี้มา เพิ่มอีก เพิ่มอีกยี่สิบห่อ ตัวนี้เพิ่มยี่สิบห่อ มาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือ หาซื้อตามร้านทั่วไปไม่มีนะคะทุกคนตัวนี้หายากมาก แต่โชคดี Amazon มีนะคะ มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคน ค่ะทุกคน มีไว้อุ่นใจนะคะ อร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้มยำเส้นก๋วยเตี๋ยว นี้นะคะทุกคน มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือ สั่งใน Amazon ได้เลยค่ะทุกคน ใครสนใจนะคะ ห่อเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรีบผู้หญิงผู้หญิงนั่งเรือ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ นะคะทุกคน